มังคลานิโอเกสะภังคมติหัน ทาวันติโยชนะปะทังคุริ
สิ่งของ
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้เราน้องอ๊อฟ
ต่างๆเท่าๆกัน นะ ประเคนไปเลยเดี๋ยวท่านจะไม่ว่าจะเป็นเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝน
ครับผม
เรามาอยู่ที่วัด
หลอดไฟอะไรต่างๆเดี๋ยวท่าน
อ่า
ครับวัดดอนยอนะครับ
ก็จะเอาไปไว้ข้างหลังเองนะ
อ่า
ผมตำบลดอนยออำเภอเมือง
ใช่
ไอ้เรื่องหลอดไฟหรือเทียนพรรษาเดี๋ยวก็เอาไป
จังหวัดนครนายกนะครับ
ใช่ครับมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาโดยพระอ่าธรรมธรนะฮะพระธรรมธร
รวมๆกันส่วน
ครับ
อันตะ
สิ่งต่างๆเดี๋ยวท่านก็จะเอาไปใช้ในช่วง
ทันโตและพระ
คลองพรรษา
อวิรัต วรปัญญาเป็นเจ้าวาดที่
เรื่องเข้า เข้าเพลหรือเข้าเวรปีนี้ไม่กำหนดนะเพราะว่าต้องวันละหนึ่งพัน
ที่เป็นพระที่เมตตาปาณีแก่สาธุชนคนใจบุญวันนี้เราสองคน
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
ใช่ครับ
อยู่ที่
ห้าร้อยอะไรก็ได้มา
อยู่ที่วัดแล้ว
วัดกำลัง
ร่วมด้วย
นะครับผม
ทำบุญกันนะวันนี้วัดกำลังทำบุญก็
กัน ถวายพระไว้
เมื่อสักครู่เราก็ถวายภัตตาหาร
แล้วเดี๋ยวพระท่านจะบริหารจัดการ
ใช่
พระไปแล้วนะครับผม
กันเองในช่วงที่วันไหนไม่มีญาติโยมจะนำ
ใช่ มีสิ่งดีๆให้แก่สาธุชนคนอย่าลืมนะฮะวันนี้จะมีงานวันที่
อาหารมาถวายนะ ก็จะใช้เงินในส่วนที่ท่านทำบุญในเรื่อง
ยี่สิบนะสิบแปดสิบเก้าและยี่สิบ
ครับผม
ของข้าวเกณฑ์ข้าวเวรนั้น
นะจะมีงานเททองหล่อพระด้วยน้องอ๊อฟ
เดี๋ยวทองหล่อพระที่นี่ใช่ไหมครับ
กันเอง นะ
ใช่ใช่วันที่ประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเดือนกันยายน
เดือนกันยายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
คือถ้าวันไหนก็มีมี
ครับผม
จะมีสิ่งดีๆให้แก่สาธุชน
ญาติโยมจัดทำอาหารมาวันนั้นก็ไม่ต้องใช้เงินส่วนนี้นะ
ท่านผู้ชมที่ชมรายการ
วันไหนไม่มีพระท่านก็จะเอาเงินส่วนนี้
ทีวีสกลเดชวาไรตี้นะครับอย่าลืมนะครับ
ไปจัดอาหารมาฉันกันเอง
มาเท หล่อทองนะฮะเรียกว่าเททองหล่อพระได้นะวันภายในวันที่ยี่สิบ
นะก็เรียนเชิญได้ที่ โต๊ะ ที่คุณสงัดนั่งอยู่นั้นนะ
นะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมี สิ่งดีๆให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่ได้ได้รับบุญทุกท่านนะครับวันนี้เราสองคนมาถึงวัดแล้ว
ครับผม มาถึงวัดแล้วครับ
เดี๋ยวจะกล่าวต้องการว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้าง
ครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับไปชมกับพวกเรานะครับว่าภายในวัดดอนยอแห่งนี้นะครับมีสาระดีๆและประโยชน์อะไรมากมายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมวันนี้
ใช่ ครับผม ครับตอนนี้ผมสกลเดชวาไรตี้ก็อยู่กับพระอาจารย์วิรัตนะครับว่า วรปัญโยนะครับผู้เมตตาปาณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับที่จะเดินทางมาบรรลุบำรุงก่อสร้างนะครับอุโบสถหลังใหม่นะครับ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพ พระวิรัตวรปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดอนยอ ตำบลดอนยอ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็ขอเชิญ ญาติโยมผู้ใจบุญผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลอีกครั้ง เอ่อมาร่วมสร้างอุโบสถกับวัดดอนยอ ซึ่งตอนนี้ขณะนี้ทางวัดเรายังขาดทุนทรัพย์จตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นขอเชิญท่าน ผู้ใจบุญสุนทานทุกท่านเพื่อบริจาคคนละเล็กละน้อย และประชาสัมพันธ์ผ่าน เรื่องงานเททองหล่อพระ พระประธานในอุโบสถหลังใหม่ของวัดดอนยอ เราจะเริ่มงานวันที่สิบแปด วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบ ในส่วนวันที่ยี่สิบเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที เป็นเวลาเททองหล่อพระพระประธานในอุโบสถ เพราะฉะนั้นขอเชิญท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย มาร่วมงานในครั้งนี้สำหรับท่านผู้ใจบุญที่จะเดินทางมายังวัดดอนยอในส่วนถ้ามาจากกรุงเทพวิ่งถนนรังสิตนครนายกพอมาถึงองครักษ์ให้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาประมาณหนึ่งกิโลเมตรเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าศูนย์วิจัยนิวเคลียร์วิ่งข้ามสะพานมาถึงศูนย์วิจัยนิวเคลียร์แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งมาอีกประมาณสิบหกกิโลเลี้ยวขวาเข้าวัดดอนยอแต่ในส่วนถ้ามาทางจังหวัดนครนายกถึงถึงไฟแดงนครนายกผ่านโรงพยาบาลวิ่งมาสามสาวแล้วเราเลี้ยวซ้ายประมาณสองร้อยเมตรเสร็จแล้วมาเจอสี่แยกให้เลี้ยวขวามาทางวัดเจดีย์ทองแล้ววิ่งตรงมานครนายกดอนยอแล้วเลี้ยวขวาแล้วจะมีมีจะมีป้ายบอกทางวัดเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนที่ไม่สะดวกเดินทางมาให้บริจาคในทางบัญชีทางบัญชีวัดหรือโทรศัพท์มาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ เบอร์เป็นเบอร์โทรอาตมา สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านทั้งหลายที่เจริญอยู่แล้วก็ขอให้ท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง กิจการงานทุกท่านขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่าน ทุกนามเทอญสาธุ